สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงส่วนประกอบชิ้นหนึ่งที่ทรงพลังมาก แต่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกันในโลกของ Data Center ยุคใหม่ครับ
คือถ้าพูดถึง Data Center นะครับ เราก็จะนึกถึงตัวละครหลักๆ เลย นั่นก็คือ CPU ที่เปรียบเสมือนสมอง คอยคิดคำนวณกับ GPU ที่เป็นเหมือนกล้ามเนื้อสำหรับงานประมวลผลโหด
แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วอาจมีอะไรบางอย่างที่คอยฉุดรั้งคู่หูสุดแกร่งคู่นี้เอาไว้อยู่เงียบๆทำให้พวกมันทำงานได้ไม่เต็มศักยภาพ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือภาระงานจิปาถะที่ใช้ในการดูแล Data Center เนี่ย มันไปแย่งพลังงานและทรัพยากรจาก CPU มาใช้เยอะมาก ซึ่งผลกระทบมันร้ายแรงนะครับ เพราะมันทำให้แอปพลิเคชันหลักๆ ที่ทำเงินให้เราทำงานได้ช้าลง
และนี่แหละครับ คือที่มาของพระเอกคนใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ และกลายมาเป็นเสาหลักต้นที่ 3 กับ Hyperconverged Data Center ยุคใหม่
โอเค มาดูกันครับว่า DPU หรือ Data Processing Unit เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือการเอาระบบโครงสร้างพื้นฐานของ Data Center ทั้งหมด มาย่อส่วนลงไปอยู่ในชิปพิเศษแค่ตัวเดียวเลยครับ
หัวใจหลักของมันเลยเนี่ยก็คือภารกิจ 3 อย่างครับ คือแบ่งเบาภาระ เร่งความเร็ว และก็แยกส่วนงานของโครงสร้างพื้นฐานออกมา ซึ่ง 3 อย่างนี้แหละครับ คือพลังพิเศษของ DPU เลย เรามาดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับว่ามันทำงานยังไง
อย่างแรกเลยคือ offload หรือการแบ่งเบาภาระ ลองนึกภาพ DPU เป็นเหมือนผู้จัดการส่วนตัวของ CPU นะครับ มันจะรับเอางานพื้นฐานน่าเบื่อๆ ที่ไม่เกี่ยวกับแอปพลิเคชันหลักไปทำเองทั้งหมดเลย ผลลัพธ์ก็คืออะไรครับ CPU ก็จะมีเวลาและพลังงานไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ทำเงินให้กับเรานั่นเอง
ต่อมาคือ accelerate หรือการเร่งความเร็ว คือ DPU เนี่ยมันมีฮาร์ดแวร์พิเศษที่ออกแบบมาเพื่องานด้านเครือข่ายความปลอดภัย หรือ storage โดยเฉพาะเลย แน่นอนว่ามันทำงานได้เร็วกว่า และกินไฟน้อยกว่าการใช้ CPU ที่เป็นของสารพัดประโยชน์ไปทำเยอะเลยครับ
และสุดท้ายคือ isolate หรือการแยกส่วน อันนี้สำคัญมากครับในเรื่องความปลอดภัย มันเหมือนกับการสร้างห้องนิรภัย แยกต่างหากให้กับระบบโครงสร้างพื้นฐานเลย ต่อให้ CPU หลักของเซิร์ฟเวอร์โดนแฮ็กส่วนนี้ก็จะยังปลอดภัยอยู่
ทีนี้มาดูผลลัพธ์ที่เห็นภาพชัดๆ กันบ้าง กราฟนี้โชว์เลยครับว่า DPU เนี่ยสามารถปลดปล่อยพลังของ CPU ที่เคยถูกใช้ไปกับงานโครงสร้างพื้นฐานได้มากถึง 30%เลยนะครับ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มหาศาลมาก
และด้วยประสิทธิภาพที่มันสุดยอดขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยครับที่ DPU ถูกเอาไปใช้ในงานที่ต้องการพลังประมวลผลสูงๆ แทบทุกวงการเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริการคลาวด์งานด้านความปลอดภัยไซเบอร์ หรือแม้กระทั่ง HPC และ AI เรามาดูตัวอย่างการใช้งานจริงกันให้ชัดขึ้นอีกนิดนะครับ อย่างในโลกของ Cyber Security DPU ก็ช่วยให้เราสร้างสถาปัตยกรรมความปลอดภัยที่เรียกว่า Zero Trust ได้ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ทุกเครื่องเลย หรือถ้าเป็นเรื่อง Storage มันก็ทำให้การเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ไกลๆเนี่ยเร็วซะจนเหมือนกับว่ามันเสียบอยู่กับเครื่องเราโดยตรงเลยละครับ และหนึ่งในตัวจริงของเทคโนโลยีนี้ก็คือ NVIDIA BlueField 3 DPU ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้ความเร็วในการเชื่อมต่อที่สูงปรี๊ดถึง 400 กิกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว
ทีนี้แน่นอนครับว่า DPU ไม่ได้ทำงานตัวคนเดียว แต่เป้าหมายคือการสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุด โดยการรวมพลังของทั้ง CPU GPU และ DPU เข้าไว้ด้วยกัน
ซึ่งระบบที่ว่านี้เขาก็มีชื่อเรียกนะครับว่า NVIDIA Certified System มันคือแพลตฟอร์มที่ประกอบร่างมาให้แล้วแบบครบวงจร ผ่านการรับรองแล้วว่าทั้ง 3 ทหารเสือ GPU CPU และ DPU จะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นที่สุด
ข้อดีของการเลือกระบบที่ผ่านการรับรองแบบนี้ก็คือ เราไม่ต้องมานั่งลุ้นเลยครับ ทุกอย่างถูกปรับจูนมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว จัดการง่าย ขยายระบบในอนาคตก็ได้ แถมยังได้เรื่องความปลอดภัยและการ support ระดับองค์กรอีกด้วย คือเรียกว่าครบเครื่องเลย
เห็นไหมครับว่าพอ DPU เข้ามาช่วยจัดการภาระหนักๆ ทั้งการแบ่งเบาภาระ เร่งความเร็ว แล้วก็แยกส่วนงานสำคัญๆออกมา มันก็ทำให้พระเอกอย่าง CPU และ GPU ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาแบบเต็มที่จริง ๆ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า หรือว่าจริง ๆ แล้ว DPU นี่แหละ คือชิปที่สำคัญที่สุดที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักชื่อมันมาก่อนเลย